สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ วงการธุรกิจเพลงไทยเตรียมฮือฮาทันทีเมื่อนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทย พิชญ์ โพธารามิก ที่ประกาศรุกธุรกิจเพลงอย่างเต็มตัวด้วยเทคโนโลยีเว็บ 3.0 และ NFT Music Streaming เพื่อเปิดประสบการณ์ดนตรีอย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมการสนับสนุนจากพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ โดยได้คว้าตัวแบงค์-ชินดนัย ภูวกุลนั่งแท่นบริหารค่ายเพลง E29 MUSIC IDENTITIES โดยดีกรีที่เป็นถึงพี่ชายของแบมแบมกันพิมุกภูวกุลหรือแบมแบม GOT7 โดยงานนี้ประสบการณ์และฝีมือทางด้านดนตรีของแบงค์จะไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ เพราะเคยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และเป็นที่ปรึกษาให้กับค่ายเพลงในวงการบันเทิงไทยและเกาหลีใต้มานานกว่า 7 ปี และสามารถติดตามผลงานของค่ายเพลง E29 MUSIC IDENTITY ได้ทาง YouTube E29 Music Identity หรือ Facebook Fanpage E29 Music ค่ะ
ก็จริงๆดีใจครับที่แบบวันนี้สุดท้ายเราก็ได้แบบเปิดตัวค่ายได้อย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็ ดีใจที่แบบทุกคนดู happy ดูชอบกับผลงานของเราครับผมจากที่แบบเราคือทำกันมานานมากครับผมซุ่มแล้วก็แบบเตรียมตัวกันแบบมานานมากพอสมควรเหมือนกันก็วันนี้ภาพที่ได้ก็เป็นได้แบบตามที่แบบเราคาดหวังไว้ทุกอย่างครับ จริงๆ E29 นะครับผมคือจุดเริ่มต้นแรกอะครับผมก็คือทางคุณพิชญ์ โพธารามิกครับคุณพิชญ์ โพธารามิกเนี่ยอยากริเริ่มธุรกิจเกี่ยวกับด้านเพลงและก็ดนตรีครับผมแล้วก็เหมือนคุณพิชก็ได้เชิญผมเข้ามาครับตอนแรกเราได้มาร่วมพูดคุยถึงแบบเจตนาที่แบบอยากจะทำแบบค่ายเพลงตรงนี้ครับร่วมกันครับผมก็จากประสบการณ์ของผมที่แบบได้เล่าให้คุณพิชฟังแล้วก็แบบได้ดูแบบพอร์ตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็คุณพิชก็เลยคิดว่า แกอยากลงทุนครับลงทุนในส่วนของการแบบทำเป็นค่ายเพลงแล้วก็เป็น Music Entertainment ขึ้นมาครับแล้วก็มอบหมายให้ผมช่วยดูแลค่ายนี้ให้ครับจริงๆก็ กดดันอยู่ในระดับหนึ่งครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ครับคือจากเดิมครับที่เราดูแลค่ายเพลงให้กับที่อื่นมาตลอดครับเหมือนเราทำงาน process ของค่ายเพลงครบหมดทุกอย่างครับแต่ว่าพอวันนี้มาเหมือนทุกอย่างครับ process ต้องมาจากเราตั้งต้นให้ทั้งหมดอะไรทั้งหมดครับผมก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ดีครับเป็นบรรยากาศที่แบบแตกต่างออกไปครับผมก็แต่ภาระหน้าที่มีเยอะมีหลากหลายมากครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ challenge มากๆเลยเหมือนกันจริงๆวันนี้เปิดตัวก็ได้ค่อนข้างตามเป้าหมายครับว่าโอเคแบบเราได้แบบ present ในมุมของเราได้ present แบบgoal and vision ของเราให้ชัดเจนให้ได้แบบให้ได้ครบและเรียบร้อยครับผมก็ถือว่าแบบตามเป้าหมายอยู่ครับ จริงๆจุดเริ่มต้นของตลาดครับfirst แรกสุดครับเดี๋ยวเราเริ่มทำตลาดในไทยกันระยะสั้นๆครับผมแล้วเราจะเริ่ม go on ในบริเวณ Southeast Asia นะครับผมเรามีเป้าที่จะไปที่อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ครับผมเป็น tier แรกเลยครับเสร็จแล้วเราจะค่อยๆขยายสู่ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆของเราให้ครบครับผมแล้วก็เริ่มขยับไปสู่ของทางโซนแบบเกาหลีใต้หรือออกจากบริเวณ Southeast Asia ไปในนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เป็น tier 2ครับถ้าเกิดเป็น tier 3คือเราก็พยายามจะมุ่งตรงไปที่ยุโรปครับผม
วันนี้ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากจริงๆแบบว่าตื่นเต้นตั้งแต่แบบว่าวันที่จะรู้ว่าเอ้ยแถลงข่าววันนี้แล้ว
<laughs>
อะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะก็พยายามแบบว่าเต็มที่ที่สุดในเวทีวันนี้เพราะว่าก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเราแล้วก็ค่ายด้วยค่ะใช่ค่ะได้โชว์ I'm in Love ที่แรกเลยก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบว่าได้ออกเพลงเพราะว่าจริงๆเพลงนี้เราก็เตรียมตัวกันมา
วันนี้เป็นไงบ้างในส่วนนี้เอง
3-4 เดือนอย่างที่แบงค์บอกคือเราแบบเตรียมตัวแล้วก็เต็มที่กันมากๆระหว่างแบบ process ก่อนที่เพลงจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มันออกมาแล้วก็อยากหวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะก็สำหรับเพลงนี้ก็มีแรปที่เขียนเองด้วยใช่
ยากไหมครับ
ก็สนุกดีค่ะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็ชอบเขียนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เราอาจจะแบบเอ้ยเป็นมือใหม่มากๆเรื่องการเขียนอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ เบอร์แรกเลย
กดดันนะกดดันใช่กดดันค่ะเป็นเบอร์แรกของค่ายแต่ว่าก็พยายามจะแบบว่าไม่เครียดกับตัวเองมากจนเกินไปอยากจะแบบว่าสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยก็คาดหวังให้ทุกคนชอบกันแหละค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่จี้แต่ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็ที่ค่ายทีมพี่แบงค์เองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่กันทุก
อือฮึ อะฮะ อะฮะ
process อะค่ะใช่ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบแล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่เราทำค่ะ
ใช่ครับผมคือจริงๆครับเบื้องต้นคือจริงๆอะถ้าแบบเล่าแบบตรงๆครับผมคือผมกับน้องปกติเราแชร์งานกันอยู่แล้วครับผมเราอยู่แล้วคือน้องอยู่ในฐานะเบื้องหน้าส่วนผมอะทำงานเบื้องหลังตีคู่กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งที่เราคุยว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีค่ายเพลงแล้วนะเหมือนน้องก็ชวนมาว่าแบบว่าเฮ้ยไหนขอลองดูศิลปินในมือของพี่แบงค์หน่อยว่ามีใครบ้างครับผมก็มีการ casting กันเกิดขึ้นหรือมีการดูอะไรเงี้ยผมแล้วน้องก็เสนอมาว่าเฮ้ยเขาอยากลองแต่งเพลงให้กับค่ายพี่แบงค์ดูสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเป็นที่มาของได้มาร่วมกับของแองจี้อันนี้
ค่ะก็ขอฝากเพลง I'm in Love ด้วยนะคะเป็นซิงเกิลล่าสุดจากจี้เองค่ะก็สามารถ ฟังนะคะได้ทุก Music Streaming ค่ะคืนนี้ 1 ทุ่มแล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะ E29 MUSIC IDENTITIES ค่ะก็ฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ